ครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกนะครับตั้มคนติดดินนะครับพี่ๆน้องๆเห็นแบบว่าพี่ๆน้องๆถามกันมาว่าเฮ้ยดอก 18 นิ้ว ราคาที่แบบว่าไม่สูงมาก แต่ว่าเสียงได้คุณภาพไม่มีหรอกครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆน้องๆมาดูนะครับ นี่เลยนะครับ ผมจะประกอบตู้นะครับ 18 นิ้ว V1000 นะครับ ไปพร้อมกับดอกตัวนี้นะตากล้องเข้ามาดูนี่นะครับ ดูถ่ายให้เขาดูหน่อยว่ามันสวยแค่ไหนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะ 2,500 บาทนะครับ มาพร้อมกับ Voice 4นะครับ วัตต์นะ ผมจะไม่พูดเกินจริงนะ ผมบอกสมมุติว่ามันมา 500 จะไปบอกว่า 800 900 อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มาตัวนี้นะวัตต์มาอยู่ที่ 800 นะครับ แต่ว่า เล่นพีคได้ถึง 1,600 นะครับ ตัวนี้ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ไว้4หาที่ไหนไม่ได้นะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ดอกบริษัทเรานะครับ ตัวนี้นะ ดอกนิวตันนะครับผมนิวตันตัวนี้ถ้าพูดโทนเสียงนะครับ ตัวนี้ก็ดีราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับผมตีคร่าวๆนะครับ พร้อมใช้งานตัวนี้นะครับ ผมอยู่ที่ 6,000 นะครับ ดอก 25 เนาะตู้ 3,500 นะครับ ก็ 6,000 นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เสียงสำหรับแบบว่าคนมีเงินนะครับ มีเงินภาษา
มีตัง
เราเล่น คนมีตังค์นะครับ แล้วก็คนไม่มีตังค์นะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ผมตัวนี้แล้วก็โทนเสียงผมจะบอกว่ามันเป็นพื้นฐานของตู้ 18 นิ้ว V1000 อยู่แล้วนะครับ ที่แบบว่าเสียงออกมาดีนะครับ ผมมาตากล้องมาดูนี่หน่อย ตัวนี้นะครับ สีที่เราใช้ทำก็เป็นสีอะมิโนอย่างดีเลยนะครับ ซูมได้เลยนะครับ สวยงามนี่ครับ ตัวนี้ก็พ่นสีอย่างดีเลยเห็นไหมครับ ลายสวยๆนะครับ ตัวนี้ ไม้นะครับ ผมอยากจะบอกพี่ๆน้องๆนะครับ ผม เบสซับ 18 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นแบบเบสรุ่นไหนก็ตามนะครับ แบบว่าถ้าเราจะเล่นดอกดีๆ อัดๆแรงๆแบบนี้นะครับ เนื้อไม้ที่เราใช้ทำต้องดีนะครับ ผมเพื่อจะได้ซับแรงนะครับ ในการกระแทกของดอกนะครับ ตัวนี้ก็คือไม้อัดภูเขานะครับ ถ้าเบส หรือว่าตู้แบรนด์ไหนนะครับ ใช้ไม้อัดภูเขาทำนะครับ เบสมันก็จะแน่นนะครับ ตู้ก็จะไม่กระพือนะครับ เสียงก็จะไม่กวงๆนะครับ ตัวนี้ออกมาดี รีดเสียงได้ดีนะครับ ตัวนี้ราคา 3,500 ผมว่ามันโอเคหนึ่งนะครับ ถ้าราคามันสูงขนาดนี้วัสดุที่เราใช้ทำมันก็ดีนะครับ ตัวนี้สีนี่ไม่ได้รัดถังแบบว่า 200 300 500 นะครับ พันกว่าบาทนะครับนี่ประมาณ1,400 1,500มั้งที่ใช้ทำเนาะสีเนี้ยก็แพงนะครับเป็นสีอุตสาหกรรมอย่างดีนะครับ ถังหนึ่งก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็มันแพงแล้วก็ ทุกอย่างนะครับ รวมอยู่ใน 3,500น่ะถ้าบอกนะพี่ๆน้องๆถ้าแบบว่าราคาที่แบบว่าแพงหรือว่า 3,500 กับ 2,500 พี่ๆน้องๆก็เฉลี่ยเอาเองนะครับ ว่าวัสดุที่เขาใช้ทำมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ผมตัวนี้ก็คือเสียงดีนะครับ
แล้วก็สีแบบว่า
สีดีนะครับ แล้วก็
เรา
เนี่ยครับ
มีหลุมลงหลุมแบบนี้ อธิบาย
ตัวนี้ก็ดีนะครับ เห็นไหม มันแน่นนะครับ แล้วก็จะบีบเสียงได้ดีนะครับ ตู้ก็จะไม่กระพือนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับ ราคานี่แบบว่าโอเคแล้ว 6,000 เนี่ยถือว่า แบบอยากจะแนะนำมากนะครับ ตู้ นะ มันดีราคานี้นะครับ หาที่ไหนไม่ได้นะครับพี่ๆน้องๆแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าพี่ๆน้องๆมีดอกที่บ้านเอานำมาให้ร้านเราประกอบให้ก็ฟรีนะครับ ใส่ดอกให้ฟรีนะครับผม ไม่คิดตังค์นะครับ ร้านอื่นไม่รู้ว่าเขาคิดหรือเปล่า มันย้อนเสียงไหม ไม่ย้อนแล้วใช่ไหมโอเค ถ้าแบบว่าพี่ๆน้องๆสนใจนะครับ คืออยากแนะนำนะครับ ส่วนตัวผมอยู่ในร้านนี้ผมก็รู้ว่าเบสตัวนี้มันดีนะ มันมาดีเสียงที่ออกมามันโอเคไหม ผมก็เลยมาแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง signature ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ แล้วผมก็จะไม่ได้อวยว่าจะไม่เข้าข้างร้านด้วยว่าเฮ้ยมันดีนะบางแบบ อ่ะไม่พูดนะ บางที่เขาก็อาจจะ โปรโมทร้านเขามันเกินจริงไปนะครับ เกินจริงไปมันก็ไม่ดีนะครับผมเพราะว่าลูกค้าที่ซื้อไปบริโภคนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ มันก็จะมี ผมจะบอกนะครับ 2,000 3,000 4,000 5,000 นะครับ ยี่ห้อหรือว่าวัสดุในการใช้ทำนะครับ มันก็แตกต่างกันนะครับผมพี่ๆน้องๆก็ควรตัดสินใจได้แล้วนะครับ ว่าถ้าซื้อตู้ราคาถูกนะครับ วัสดุที่เขาใช้ทำมันก็ ไม่มีอะไรที่เขาจะเอาดีๆมาทำแล้วจะมาขายถูกๆหรอกนะครับพี่ๆน้องๆไม่มีในโลกนี้นะไม่มีหรอกครับผม ก็ต้อง1,000มันก็ไม่ดีเท่า 2,000 นะครับ 2,000 ก็ไม่ดีเท่า 3,000 นะครับพี่ๆน้องๆก็ควรตัดสินใจนะครับแบบว่าคิดดูดีๆก่อนจะซื้อนะครับผมก็อยากจะแนะนำนะครับ ตัวนี้ที่ผมจะประกอบอยู่ตรงนี้นะครับผม ใบละ 6,000 นะครับ พี่ๆน้องๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มันพอซื้อไหม ไม้ก็เป็นไม้อัดนะครับ มันแน่นนะครับ แล้วก็มันไม่กระพือ เราเปิดเสียงก็ไม่บวม เสียงแน่น เบสเนี่ยกระซับ พี่ๆน้องๆคิดว่าเป็นยังไง ไปพี่ๆน้องๆหลังจากที่ผมพูดจบแล้วนะครับพี่ก็ตัดสินใจเอาเองเลยนะว่า 6,000 แล้วก็ดอกตัวนี้มันโอเคไหมตัวนี้ก็ไว้สี่ผมว่าโอเคนะครับโครงมันก็เป็นโครงหล่อนะครับ มันไม่ได้เป็นโครงปั๊มนะครับเนี่ยเห็นไหม นะตากล้องมาดูเห็นไหมครับผม เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นแบบว่าแวดล้อมข้างๆนะครับ อย่างเช่นมีตู้แล้วต้องมี power ต้องใช้ยังไง สมมุติว่าดอก 800 วัตต์นะครับ พี่ๆน้องๆพี่ๆน้องๆก็ต้องเอา power ที่ 2,000 นะครับ หรือว่า 1,600 หรือว่า 2,400 มาขับนะครับ อย่าไปเอาแบบว่าเฮ้ยดอก อย่างนี้นะ ดอก 800เฮ้ยอย่างนี้เว้ย power เอาแค่ 1,200 ก็พอ 600 ก็พอ อย่างนี้มันไม่พอนะครับผม แล้วก็จะทำให้เสียงที่ออกมามันไม่ดีนะครับ อย่าบอกว่าตู้ไม่ดี อย่าบอกว่าเสียงไม่ดีหนึ่งก็ต้องดู ภาพว่าโดยรวมนะครับว่า1 power เราต้องดู power ก่อนนะครับ ตอนที่เราจะเล่นดอก 18 ก็ต้องดู power นะครับผม power ต้องแรง นะครับ ถึงจะขับดอกออกมาได้อิ่ม นะครับ ดอกจะได้ทำงานมีประสิทธิภาพเต็มที่นะครับผมอ่ะพี่ๆน้องๆไม่พูดมากนะ ขอตัวแบบว่าประกอบกันก่อนนะครับพี่ๆน้องๆนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็แต่ผมบอกว่าจะว่าสวัสดีครับ แต่ว่าติดดอกอยู่นะครับอ่ะเจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆน้อง แต่นาทีวะ